สวัสดีครับ
เบนคุยกับพี่เขายังว่าพูดอะไรได้แค่ไหน
คุยแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ถ้าไม่พูดอะไรไม่ได้เลย โอเคเริ่มเนาะ อ่ะเบนพูดถึงโปรเจกต์นี้หน่อยมาร่วมได้ยังไงเอ่ย
ครับก็จากที่เห็นก็จะ มีศิลปิน ห้าสิบสอง ท่านนะครับ ก็ ห้าสิบสอง อาทิตย์ ก็คือปล่อย ห้าสิบสอง เพลงและ ห้าสิบสอง เอ็ม วี ในปีนี้ ก็มองว่าตื่นเต้นมากครับ ก็อย่างที่ได้ยินมาก็เป็น Music Playground สำหรับหลายๆคน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเรารู้สึกว่าส่วนตัวสำหรับคนที่ชอบ เล่นดนตรีร้องเพลงแบบนี้ก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีและแบบเป็น environment ที่ดีมากสำหรับคนที่อยากจะทำในด้านนี้นะครับ
เขาถามเลยว่าของเบนจะมาตอนไหน
ของผม ยังไม่แน่ใจครับต้องรอทางโปรเจกต์ ห้าสิบสอง ครับ เพราะว่าล่าสุดก็ที่เพิ่งได้ ประกาศออกมาก็เป็นพี่ๆ China Doll นะครับ ก็อยากจะให้ฝากติดตามกันนะครับ
เมื่อกี้พี่อัพบอกว่าอยากจะทำเพลงให้กับเบนอยู่แล้วแต่ว่าคนไม่มา
ใช่ครับ
แสดงว่าเรามีแนวเพลงที่เราอยากทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไงยังไง
อ๋อยังเล่าอันนี้อันนี้ยังเล่ามากไม่ได้อะ ครับอันนี้ก็จริงๆตอนแรกอะ
อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์นี้ก็ได้แต่ว่าเป็นแนวเพลงที่เราอยากทำ
แนวเพลงใช่ไหมครับส่วนใหญ่ ผมจะชอบเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี อาจจะเป็นแบบเพลงช้าหน่อย ก็ส่วนตัวจะเป็นสิ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ชอบนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นแบบแนวแนวนี้นะ
มีใช่ครับไม่ก็อีก อย่างก็อาจจะลองเป็นแนวใหม่ๆที่ตัวเองไม่ค่อยถนัด
เต้น
อาจจะเป็นเพลง เร็วไปหน่อยหรืออะไรแบบนี้ครับ
เตรียมแดนเตรียมเต้น
หน่อยครับเพราะว่ามันก็เป็นแนวที่เรายังไม่ค่อยไปแตะเท่าไหร่
อย่างเช่นศิลปินที่เราแบบว่าคิดว่าเอ้ยอันนี้อาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบ
หมายถึงใหม่ๆนะครับ
เออศิลปินที่เราอยาก
อ๋อแต่ที่ผมมีอยู่แล้วคืออย่างแดเนียลซีซ่าก็จะเป็นแบบช้าๆหน่อย ครับ
เนี่ยงั้นเดี๋ยวให้แฟนๆรอติดตามแล้วกันเนาะ
ครับผม
อัปเดตงานเราหน่อย
ครับก็ ที่จะมาล่าสุดก็น่าจะเป็นซิงเกิลแล้วครับแต่ว่าก็น่าจะมาควบคู่กับตัวของโปรเจกต์ ห้าสิบสอง นี้แหละครับ
แสดงว่าเราซิงเกิลเราที่กำลังจะออกแล้วก็ห้าสิบสองที่กำลังทำอยู่ทั้งสองอัน
ครับก็ plan ก็คือน่าจะมาด้วยกันครับ
ตัวตัวซิงเกิลนี่คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตัวซิงเกิลก็
ตัวซิงเกิลอยู่โปรเจกต์
ครับผมก็กำลังเตรียมเตรียมอยู่ครับ ก็อยากจะให้รอติดตามผ่านทางเจสซัมนะครับ
งานปีไปปีคะ
น่าจะค่อนไปทาง ปลายหน่อยนะครับ
อ่ะนอกจาก ก็แล้วก็โปรเจกต์นี้มีอะไร
ก็ตอนนี้ยังน่าจะเน้นไปด้านทางเพลงนะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ห้าสิบสองกับตัวซิงเกิลที่จะซับไปปล่อยครับ ก็จะเน้นไปในสองทางนี้ก่อนครับ
ตอนนี้เราต้องมีแบบว่าเตรียมแบบฝึกร้องเพลงเตรียมไปแบบว่าเต้นอะไรยังไง
ครับก็ มีเรียนร้องเพลงอยู่เรื่อยๆเลยครับ ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ
โอเคงั้นวันนี้เอาให้ฝากกันค่ะฝากให้แฟนๆติดตามผลงาน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับโปรเจกต์ห้าสิบสองกับซิงเกิลที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากซิงเกิลของผมที่กำลังจะมาด้วยนะครับ ทาง Just Up Official นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ